ฮัลโหลแม่แม่สอนทำเมนูนี้หน่อยดิป่นปลาร้าปลาทูอ่ะ ต้องใช้อะไรบ้างอะ
มีพริกจินดาพริกแดงนั่นแหละลูกแล้วก็มีหอมแดงมีกระเทียมเอามาคั่วๆในกระทะคั่วให้หอมแล้วก็ปลาทู
โอเค โอเคปลาทูมาย่างด้วยใช่ปะ
หนูเอาไปย่างถ้ามีเตาถ่านก็ย่างเตาถ่าน
อ๋อมันก็จะหอมใช่ไหมถ้าย่างเตาถ่าน
ถ้ามีหม้อ ถ้ามีหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดอะไรก็ทำได้
อ่าโอเคก็แค่ทำให้มันสุกๆแห้ง
อืมใช่
ๆโอเค
เอาเครื่องพริกหอมกระเทียมนั่นแหละ
ไปคั่ว
คั่วไปแล้วก็เอาพักไว้ในครกก่อนแล้วก็แกะปลาทูเอาลงไปตำแล้วก็ถ้าหนูต้องการให้มันน้ำมันมีน้ำหน่อยๆถูกปะ
อืม
หนูก็เอาน้ำปลาร้านั่นแหละไปใส่น้ำเปล่าหน่อยนึงให้มันเจือจาง
อ่าแล้วค่อยเอาปลาทูกับพริกเนี่ยลงไปใช่ปะ
ใช่
อ๋อจะได้ร้อนๆเนี่ย
ใช่
อ่าแล้วก็โรยหอมแดงกินกับผักต้ม
ได้หมดเลย
กินกับข้าวร้อนๆก็แซ่บ
ข้าว ร้อน
โอเคฮะ
โอเคครับ